ອ່າ ທ່ານຜູ້ຊົມ น้องเมย์ก็ออกจากอ่าบอนหมอลำซิงแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะกาม่วนหลายเด้อคึกคืนเนาะอู้จะผู้สิเต้นผู้สิลำผู้สินอนผู้สินั่งผู้สิยืนจังได๋ก็มีหมดท่านผู้ชม น้องเมย์จะฝากท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะ บุญบ้านนี้เพิ่นก็ปีนึงเพิ่นจัดเทื่อเดียวท่านผู้ชมแต่ละบ้านเพิ่นก็จัดแต่เทื่อเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ บ้านหนึ่งจัดเทื่อหนึ่งบ้านหนึ่งจัดเทื่อหนึ่งเนาะต่อปีท่านผู้ชม นี่บรรยากาศรอบๆท่านผู้ชม เพิ่นจะไปขอพรอยู่ไหนก็ได้เนาะเพิ่นก็เฮ็ดพิธีหยังอยู่ไหนท่านผู้ชม ของเล่นก็หลายว่าจะเป็นสัตว์ปุ่มเป้าเอ่อ โยนของเล่นต่างๆเอาตุ๊กตาหรือเอาเครื่องดื่มท่านผู้ชม นี่อาหารการกินโอ้โหท่านผู้ชม อือหือหอมยั่วๆเลย นี่ข้อบังไงเด้อ ปิ้งไก่ท่านผู้ชมอือหือข้าตุยๆเลย หอมเย้ายวนขนาดท่านผู้ชม อ่ะแซ่บเนาะอู้รถเพิ่นคักเด้อรถเพิ่นน่ะ ปีนกับที่เลยเนาะ โอ้ท่านผู้ชม เด้ขี่รถจักรไปแบบไปจอดใส่ค่ายกับที่เลยเพิ่นเฮ็ดแบบจอดติดกับรถเลยเนาะ คักขนาด ขนมหยังน้องเมย์บ่เคยกิน
ขวัญว่า
ขนมขอนวะ
มันเป็นขนมขวัญ
ขายแนวใด
มีสิบสิบห้าสาวสองห้า
ตัวได้ถูกสุดมีเงินน้อย
ตัวนี้สิบพันถูกสุดเลย ตัวนี้สิบห้า
ตัวนี้ถูกสุดเนาะ
ต้องได้ใส่ควันอีกวันหนึ่งไง
ใส่ขอนได้เนาะโดยจะได้น้องเมย์จะลองท่านผู้ชมน้องเมย์บ่เคยกินเนาะก็จะว่าขอนออกออกปากเลยบ่ โอ้โห
ลองมึงว่า
มาท่านผู้ชมน้องเมย์จะซื้อเงินด้วยเงินไปสามพันกีบเนาะเพิ่นจะทอนให้เราสิบพันกีบท่านผู้ชม เข้ามาไงเด้อนี่นี่ท่านผู้ชม โอ้ โอ้โห มันฮ้อนๆเลยบอ ฮ้อนเลยบอ
มันเย็น
โอ้มันเย็น
กินแล้วนะ
โอ้ เย็นแท้ๆเฮ้ย บ้าเย็นแท้ท่านผู้ชม
กินเลย
เออมันจะเป็นน้ำก้อนเนาะ โอ้โหโอ้โห กินเลยวะนี่
โอ้เย็นเหมือนน้องเมย์ แปลกดีเนาะ
อืม ออกอ่อนแล้ว มันให้เย็นให้เย็นแล้วค่ะผู้ชมข้างนอกจะเป็นน้ำก้อนแล้วนี่มือจะติดเลยมันเย็นแฮงเนี่ย
โอ้
โอ้ยอีกนิดก่อน ว้าวเย็นขนาดท่านผู้ชมมือจะแข็ง อันนี้ครั้งแรกของน้องเมย์เด้อท่านผู้ชมเด้อ อ่ะขอบมือเรา
<laughs> โอ้คักเด้อ
เอาน้องนาซีมาดิคิวน้องนาท่านผู้ชม เย็นขนาดมือแข็งเลย ให้น้องนาซีม
อ่า เป็นยังได้เนาะคือคำกาบเนาะ
เออบ่รู้มากเลยมีเรื่องอีหยังขอเว้าเบิ่งลูกไม่จมปุ่มปุ่มปับ
ยังบ่มีกินเด้อท่านผู้ชมเด้อ ยังบ่มีกินเนาะ
มันจะติดมือเห็นบ่ท่านผู้ชม โอ้โหติดลิ้นอีก เอาเอาเอา
ไปอยู่แต่
<laughs>
ก่อนแต่ที่ดาไปก่อนก็ไป
โอ้ โอ้ <laughs> เบิ่งแม่มือติดก็ เอามือออกให้ท่านผู้ชมเบิ่งแม่ออกบ่ได้แหละ มันติดเลยท่านผู้ชม
โอ้ มันเป่าปากของงานของแม่เออ
มันเป็นยังไง
มันเป่าปาก
เป่าป้ามึง
ที่ดาสิไป
ไปมันภูขอนนั้นบอ
ไปบ่ไปบุญก็ได้
เอาน้องมันคือบูรู้สึกสิลองอีกบันหนึ่งก่อน โอ๊ยแท้น่ะ อมอมไว้แล้วมันเป็นแบบนั้นมา
แม่มันเป่าปากเออเอาลองไม่หลงลอง เอาเด้อ
น้องเมย์สิอมปลาไว้คือน้องนางแล้วท่านผู้ชม
โอ้มันเป่าปากเขาจนปุ่งท่านผู้ชม
ตัวนี้ซับซ้อนขนาดตัวนี้ความมันออกมาละ
เอาเบ้อบ่ต้องบ่ต้องกลืนน้องน้องแม่ไปมัน มันออกจากดังน้องแม่มันออกทางดังแม่น บ่ต้องเอาออกทางดังแม่บ่ต้องเอาออกทางดัง มันจะเข้า
หาทำไมอยากแพ้ไอ้ลูก
บ่แบบนี้น้องเมฆกลืนน้องเด้น้องน้ำบ่ได้กลืนถ้าบ่ได้กลืนมันจะเฮ็ดให้ปากเฮาปุ่งขึ้นปุ่งขึ้น
มันแบบ เนาะมันแบบมันรอลมรู้สึกอยู่ว่าลมมันตีออกนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาถามว่าเจ้าท่านผู้ชม
แปล
ให้ขอบใจ ใส่ข้อสงสัยเลยว่าเป็นยังมันเป็นความแบบนี้
อันควันตัวนี้มันจะเป็นอันไฮโดรเจนเหลวแม่น
ไฮโดรเจนเหลว
แม่น
มาจากประเทศอื่นพุ่นบอก
แม่น
โอ้แต่ประเทศได้
มันเป็นขนมควันเกาหลีอันนี้นะ
ขนมขวัญเกาหลี
แม่นมันมันเป็นของเกาหลีเลยแล้วเราเอามาแล้วเราดัดแปลงเอาเราเราเอาขนมมาอย่างมาใส่ดัดแปลงใหม่หมด
ควันนี้อันนี้แบบนี้ซิหมดแล้วบ่นี่ซิหมดแล้วบ่นี่
แม่นสิเบิดละต้องเวลาเราเฮ็ดต้องได้กินเลยเพราะว่าควันมันค่อยๆระเหยออกทีละน้อย
โอ้ท่านผู้ชมเวลาผู้ใดไปซื้อกินใช่ต้องแบบว่าเฮ็ดมาปุ๊บกินกินพอท่านผู้ชมมันจะฟินเนาะแบบว่ามันเย็นมันเย็นแห้งนะมันมือเขาจะติดไงท่านผู้ชมเนี่ยหลังจากที่หมดเย็นแล้วก็แนะนำจะออก มันคือเย็นแห้งเนาะ งงมากแบบว่าของแบบ บ่ได้แซ่น่ะเราอยู่ๆเราว่าเป็นจังซี่ได้แล้วว่าเย็นแห้งงง ทางไลน์ ไฟดีมันมาเด้อ
บ๊ายบาย
มีเมื่อท่านผู้ชมมีหยังก็มีเนาะ คือคืนขนาดเด้อสบายดี <laughs> ผู้นี้เคยพาเราไปช่วยเหลือคนทุกข์ยากอยู่ในป่าท่านผู้ชม เอาเพิ่นอ่ายางเลยแล้วบัดนี้อะ เออม่วนๆเด้อ ว้าวเนาะ ประตูเพิ่นจะสัตว์เอาตุ๊กตา หรือว่านำให้ล้านเพิ่นอุ้ย
เกือบเกือบเกือบโอ้ลูกได้อันนั้นมันก็หลายหนึ่ง
โอ้แต่บักหลาย
สงสัยมือแม่นตัวนี่
โอ้เกือบอีกละท่านผู้ชม โอ้ ได้แบบง่ายๆท่านผู้ชม เพิ่นว่าสัตว์เอาเบียร์ก็ได้เครื่องดื่มเป๊ปซี่ก็ได้มักตุ๊กตาก็ได้ท่านผู้ชม เขาจะได้หยังเขาก็บ่แม่ค้านะท่านผู้ชมเนาะ
สามร้อยเหรียญเด้อ เดี๋ยวอ่ะ
อุ้ยเราสัตว์แม่นนะท่านผู้นี้ท่านผู้ชม โอ้เก่งขนาดท่านผู้ชมคันซ้ำลูกแล้วแม่นใดเด้อ ນີ້ບັນຍາກາດທ່ານຜູ້ຊົມ ຄຶກຄື້ນຂະໜາດເນາະ ຕອນນີ້ກໍເລີ່ມເດິກລະ ແຕ່ວ່າຄົນຍັງຫຼາຍຢູ່ ຖ້າເປັນຫົວເວັນຕອນຄ່ຳກຳລັງຄ່ຳໆມັນຄົນຈະແຮ່ງຫຼາຍຫຼາຍທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ນີ້ຂອງຫຼິ້ນຫຼາຍໆຢ່າງ ກໍຈະເປັນເອີ້ນວ່າປູປານ້ຳເຕົ້າ ຫຼືວ່າຕົວເລກ ຫຼືວ່າໂຍນບັນໂຍນຫຍັງไม่ยังทำไมท่านผู้ชม ยังก็มีนี่บ่าวสาวก็มาลิ้น หรือว่ามาแบบครอบครัว พาลูกพาเต้ามาเลาะลิ้นกินหั่นกินนี่จังซี่นะท่านผู้ชม
ได้
ประตูเพิ่นเบิ่งบ่เห็นเนาะ
พี่บ่เอื่อยมาแต่บ้านได้เด้ มาแต่บ้านส่งพูดนอนดีบ่
มื้อนั้นน้องเมย์มาโดดอันนี้แหละท่านผู้ชม <laughs> ม่วนอย่างใหญ่ ย่างเลาะเมื่อยท่านผู้ชมมาซอกกินน้ำเย็นๆผู้สาวขายน้ำอื้อหือมีไข่มุกแดง อ่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวนี้คงสิมีความสุขหลายเนาะเงินทองกองแก้วกับบ่อึดบ่อยาก
มื้อนี้ก็ถือว่าพาท่านผู้ชมมาเบิ่งหมอลำซิ่งเนาะมาเบิ่งก็เจ้าเต้นมาเบิ่งบุญบ้านบ้านจัดสรรหลักเจ็ดเมืองปากเสแขวงจำปาสักภาคใต้ของประเทศลาวท่านผู้ชม
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่ข่อยนี่ที่อยากมีความสุขเนี่ยจักหน่อยนิดเดียว
ว่าเป็นแนวใดท่านผู้ชมมีความคิดความเห็นแนวใดก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อบรรยากาศอันนี้คักบ่ท่านผู้ชม
ข่อย นับตั้งแต่ปล่อยเงินออกไปนี่แม่ ยายเอ้ย
ช่วงนี้ก็จะมีบุญบ้านหลายเนาะทางภาคใต้ในเมืองปากเสเนาะเพิ่นก็
ธุรกิจของข่อยกะย่ำกะแย่ลงเทะเล็กเทะหน่อยอยู่เดียวนี้
บุญบ้านนั้นบ้านนี้ตลอดท่านผู้ชมแต่ว่ามื้อนี้เป็นบุญบ้านหลักเจ็ดบ้านจัดสรรนะท่านผู้ชมเนาะบ้านน้องนานี่ท่านผู้ชมแล้วก็น้องเมย์ก็อยู่หลักเจ็ดแหละท่านผู้ชมก็จะพาท่านผู้ชมมาเลาะ
ซื้อเงินเอาออกไปนี่ก็บ่ทันได้กลับมาทีละอยู่ เออ คือกันบ่ ก็จะมามาหาเพิ่นนี่นะ
เที่ยวเบิงเนาะ มื้อนี้ ปิดท้ายด้วย
คำแสนเอา สบายดี
ปิดท้ายด้วยปิ้งปลาหมึกท่านผู้ชม
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
กินแล้วก็สิไปพักผ่อนแล้วเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายท่านผู้ชมพบกันคลิปต่อไปเด้อเอาไหมคะคนงามบ๊ายบายแน่บ๊ายบายน่ารัก
เอา เป็นจังได เดี๋ยว